แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ
เรามาดูเนื้อกันนี่ความนุ่มให้ดู นะ อาจจะเด้งไม่ค่อยกลับเท่าไหร่เพราะว่ามีแยม นะคะมาดูความเยื่อใย นะคะฟูนะคะใยนะคะแล้วก็ หอมส้มมากๆนี่ ความนุ่ม นะคะ
รายละเอียดเกี่ยวกับสูตรหรือรายละเอียดเกี่ยวกับวิดีโอก็กดดูตรงนี้ได้เลยนะคะ ทั้งมือถือทั้งคอมแท็บเล็ตเหมือนกันเลยค่ะ
เวลาขูดส้มนะคะ อย่าขูดจนขาวนะคะ ให้ขูดประมาณนี้นะ เพราะว่าถ้าขูดจนขาวแบบนี้ จะทำให้เปลือกส้มที่เราขูดได้เนี่ยขมนะคะ นี่นะคะก็จะขูดได้ประมาณนี้นะคะ ก็จะมีแฉะๆก็คือเป็นน้ำมันของส้มนะคะ ตรงนี้อโรมาเยอะมากๆแล้วหอมมากๆค่ะ นี่นะคะ ขั้นแรกนะคะเปิ้ลใส่นมลงในอ่างผสมค่ะ ตามด้วยเกลือ น้ำตาลทรายนะคะ น้ำส้มที่คั้นเอาไว้แล้วก็เปลือกส้มที่ขูดไว้นะคะ ถ้าน้ำส้มใครสี จืดแบบของเปิ้ลนะคะแล้ว ไม่คิดมากก็อาจจะใส่สีผสมอาหารลงไปได้นิดนึงนะคะ แต่เปิ้ลไม่ใส่นะคะ เปิ้ล ใช้สีจืดๆแบบนี้เลย ไข่ไก่1ฟองค่ะ จากนั้นคนให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ ให้น้ำตาลและเกลือละลายด้วยนะคะ สูตรนี้เหมือนเดิมนะคะ นวดเครื่องได้นะคะ ใส่ยีสต์ค่ะ ตามด้วยแป้งทำขนมปังค่ะ ผสมให้หมดผงแป้งดีนะคะ กวาดตรงขอบและด้านล่างด้วยนะคะ เนี่ย เมื่อผสมเข้ากันดีแล้วนะคะเพิ่งใส่เนยละลายค่ะ ใครนวดมือหรือเครื่องก็ใช้เนยนิ่มนะคะ ไม่ต้องละลายก็ได้ เปิ้ลไม่นวดนะคะเปิ้ลผสมในชามอ่างก็จะ ใช้เนยละลายเพื่อให้เขาเข้ากันง่ายนะคะ นวดมือนวดเครื่องใช้เนยนิ่มนะคะ พอใส่เนยแล้วแป้งจะแฉะขึ้นนะคะ ให้นวดหรือผสมจนเข้ากันดีจนเนยซึมไปทั้งหมดนะคะ และแป้งเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ก็ผสมจนทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะเปิ้ล คนไปประมาณ10เกือบ15นาที นะเปิ้ลอยากให้ได้เนียนๆหน่อยเปิ้ลก็เลยคนนานหน่อย นะคะใครจะนวดก็ได้นะคะนี่เราก็ให้ดูฟิล์ม นะ ฟิล์มก็มานะคะมาแต่ว่าอาจจะไม่เยอะเท่าคนที่นวดเครื่องหรือนวดมือนะคะแล้วก็ติดมือเล็กน้อยไม่เยอะนะคะติดมือบ้างแต่ก็ไม่เยอะนะคะวิธีแก้ติดมือก็อย่างที่บอกนะคะอาจจะใช้แป้งนวลนะคะ นวลเอา ไม่ใส่แป้งเพิ่มนะคะเพราะว่าถ้าใส่แป้งเพิ่มเนี่ย สมดุลในสูตรจะเสียนะคะ ความนุ่มรสชาติอะไรก็จะแตกต่างไป นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเปิ้ลจะรวบเขาให้เป็นก้อนค่ะด้วย เนี่ยนะ รวบแล้วก็พักแป้งค่ะ นี่นะคะเขาก็ติดเล็กน้อยนะคะ รวบแล้วก็เดี๋ยวจะทาน้ำมันด้านล่างกันติดถ้าใครนวดมือหรือนวดเครื่องนะคะจนขึ้นฟิล์มดีเขาจะไม่แฉะติดมือนะคะ อันนี้บอกก่อนนะ ต้องนวดให้ได้ที่นะคะเขาจะไม่แฉะนะ ถ้าเขี่ยๆเอาแบบของเปิ้ลเนี่ยยังไงก็แฉะติดมือค่ะเพราะว่ากลูเตนขึ้นไม่เต็มที่ไม่เหมือนกับ นวดเครื่องหรือเนี่ยเขาติดมือนะ ถ้าใครนวดเครื่องนะคะหรือนวดมือจนกลูเตนขึ้นดีจนเขาเป็นฟิล์มเนียนดี จะไม่ติดมือ นะคะถ้าใครคนผสมของแบบเปิ้ลเนี่ยแบบไม่นวดเนี่ยเขาติดมือนะคะ นะ การนวดแป้งมีส่วนอย่างมากนะคะใน การได้เนื้อขนมปังที่ดี พักแป้งกันขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ ตอนนี้แป้งก็ขึ้นได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเปิ้ลจะเอาออกมาแบ่งเป็นก้อนนะคะ นี่นะ เขาติดมือเล็กน้อยนะคะไม่เยอะนะไม่ได้ติดเลอะเทอะจนทำอะไรไม่ได้นะคะ แป้งออกมาขึ้นรูป หอมส้มมากค่ะหอมเปลือกส้มกลิ่นเปลือกส้มแบบเนี้ย ทาเล็กๆนะคะมันใช้เนยนะ ทามือแค่แบบเนี้ย นะไม่ให้ติด เห็นไหม ถ้าใครไม่ถนัดใช้แป้งนะคะมันนวดไล่ลมค่ะ นะนวดไล่ลม เนี่ยเขาก็ จะไม่ค่อยติดนะคะ ถ้าใครไม่ถนัดโรยแป้งนวล ใช้เนยทามือนิดหนึ่ง เปิ้ลจะแบ่งเป็น8ก้อนนะคะ ก้อนละประมาณ60กรัม จากนั้นนะคะปั้นเป็นก้อนกลมๆค่ะ พักไว้ให้กลูเตนคลายตัวค่ะ คลุมผ้าพักเอาไว้ 10-15 นาทีค่ะ เปิ้ลขึ้นรูปวางในพิมพ์กลมแบบนี้นะคะ เปิ้ลจะทำเป็นวงๆนะ เอาออกมาไล่ลมค่ะ เปิ้ลใส่เปลือกส้มเชื่อมนะคะ เปิ้ล นี่นะคะ ลงไปตรงกลางนิดหนึ่ง จากนั้นก็ ปั้นให้เป็นลูกค่ะ กลมๆ เก็บตะเข็บให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ให้ไหลออกมา ใครใช้เปลือกส้มเชื่อมที่เป็นแฉะๆก็ไม่ต้องแช่น้ำนะคะ ถ้าใครใช้เปลือกส้มแห้งต้องแช่น้ำนะคะ อันนี้ของเปิ้ลนี่เขาพร้อมอบนะ เป็นแบบพร้อมอบนะคะ ไม่ต้องแช่น้ำ ใครไม่มีเป็นส้มเชื่อม เปลือกส้มเชื่อมก็ใส่เป็นลูกเกดก็ได้นะคะ โอเค เปิ้ลเรียง 8 ก้อนแบบนี้นะคะ ก้อนนี้ลูกสาวมาทำเล่น <laughs> ก็จะไม่ค่อยเนียนแต่ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวเราพักนะคะ ให้ขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ ตอนนี้แป้งก็ขึ้นได้ที่แล้วนะคะ เปิ้ลวอร์มเตาเอาไว้แล้วนะคะ ก่อนอบเปิ้ลจะทาหน้าด้วยนมนะคะ ถ้าใครอบในพิมพ์กลมแบบเปิ้ลนะคะ เปิ้ลใช้พิมพ์3ปอนด์นะคะ ทาหน้าเสร็จแล้วนำเข้าอบได้เลยค่ะ เมื่อขนมปังนะคะที่อบไว้ใกล้จะสุกแล้วนะคะ เปิ้ลใช้เนยนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็แยมส้มค่ะ ประมาณ 1 ช้อนชา นะคะ ผสมกัน เดี๋ยวเราจะเอาไปเวฟให้เนยและแยมละลายเข้ากัน เมื่อละลายเสร็จแล้วนะคะ คนให้เขาเข้ากันค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้นะคะ เมื่อขนมปังสุกออกจากเตาเราก็จะใช้เนยแยมส้มเนี่ยค่ะทาด้านบนนะคะ อบสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาออกจากพิมพ์เลยนะคะ จะได้ไม่เป็นไอน้ำนะคะ นะเราก็เอาออกจากกระดาษรองอบด้วยค่ะ วางผึ่งไว้บนตะแกรงนะคะ เพราะว่ากระดาษรองอบเขาก็ไม่ระบายความร้อนนะ สีสวยเลยนะคะ เปิ้ลใช้ฟอยล์นะคะ คลุมปิดด้านบน ตอนนาทีประมาณนาทีที่10 พอเขาเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ จากนั้น ทาเนยแยมส้มที่เราทำเอาไว้ค่ะให้ทั่ว เวลาทำขายก็ใส่กล่องนะคะ แล้วก็ใส่กระปุกแยมส้มเล็กๆไว้ตรงกลางนะคะ ก็เพิ่มมูลค่าได้อีกเนาะ ทาให้ทั่วเลยนะคะ เขาจะหอมแล้วก็ทำให้นอกจากจะหอมเนยหอมส้มแล้วก็ขนมปังจะเงาสวยด้วยค่ะ โอเค เดี๋ยวขนมปังเย็นสนิทแล้วเราค่อยมาดูเนื้อด้านในกันนะคะ ขนมปังเย็นแล้วนะคะ เรามาดูเนื้อด้านในกัน ตรงที่ทาเอาไว้เนี่ยเขาก็จะเงาแบบนี้นะคะ แล้วก็แต่จะเงาแล้วก็มีเหนียวเหนียวนะคะ เพราะว่าเราผสมแยมนะคะ ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะ ที่ทำไม่ยากนะคะ แล้วก็ไม่ต้องนวดเหมือนเดิมนะคะ เรามาดูเนื้อกันนี่ความนุ่มให้ดู นะ อาจจะเด้งไม่ค่อยกลับเท่าไหร่เพราะว่ามีแยม นะคะ มาดูความเยื่อใย ฟูนะคะใยนะคะ แล้วก็หอมส้มมากๆนี่ ความนุ่ม นะคะ ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะ เป็นขนมปังส้มมงคลนะคะ รับตรุษจีนนะคะ ช่วงนี้ก็เทศกาลส้มด้วยนะคะ หน้าส้มแล้วก็ใกล้เทศกาลตรุษจีนด้วยนะคะ ก็เลยทำคลิปนี้มาให้ เพื่อนๆนะคะ ดูกันนะคะ แล้วก็เผื่อใครอยากจะลองทำขายนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ นุ่มๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ